คนเยอะมากเลยนะครับ ร้านรองเท้าประมาณ 4-5 ร้านครับ งานมือหนึ่งมือสองมีหมดนะครับผม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็จะ มีเสื้อลายดอกสวยๆนะครับ เสื้อฮาวายนะครับ 199ครับ จะเดินเร็วนิดนึงนะครับวันนี้ งานมือหนึ่งมือสองครับ มีหมด ให้ของเล่นเด็กนะครับสงกรานต์ มาแล้ว นี่งานมือสองร้านนี้ครับเจอกันอีกแล้ว มีทุกอย่างทุกแบบนะครับ กางโองเกง ลายดอกนะครับ ของเด็กของผู้ใหญ่นะครับโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็น เครื่องใช้ในครัวเรือนครับ เป็นตะแกรงตะกร้าของพลาสติกทุกอย่างนะครับ คือตลาดตอนเช้านะครับอาหารจะน้อยมาก นะครับ ก็จะเป็นของใช้มากกว่า นี้ดู
คำปรึกษาฟรีที่นี่
ไก่ครับไก่ย้อมสี
เรามีโอกาสนำแว่นตามาจำหน่ายขายให้กับท่านแล้วแวะเข้ามาดูกันนะครับราคา ไม่ว่าจะเป็นประเภทกระเป๋า
โอ้โหร้านนี้ครับ เจอร้านยีนร้านนี้นะครับ คนเลือกเยอะมากกับงานมือสองนะครับ มีต้นไม้ครับผม งานมือสอง40 บาท50 บาทนะครับ โอ้ถือว่าเยอะนะครับ ร้านนี้นะครับ ของเขาเยอะมากเขาขายได้วันละ 2-3 หมื่นครับ
แบบพื้นปูพื้นเรียบไม่ว่าจะเป็นรองเท้าบูท
นี่ของใช้ในครัวเรือนครับมีทุกรูปแบบนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เขาจะเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับผม